สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูเนยในรายวิชาภาษาไทยค่ะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ นักเรียนได้เรียนถึงหลักการถอดคำประพันธ์ไปนะคะเดี๋ยวเราลองมาทวนกันซิคะว่าหลักการถอดคำประพันธ์มีทั้งหมดกี่ข้อ5 ข้อนะ ก็คือข้อที่ 1 นะคะ อ่านตั้งแต่ต้นจนจบแบบร้อยแก้วใช่ไหม ข้อที่ 2 หาคำยาก ข้อที่ 3 หาความหมายของคำยาก ข้อที่ 4 คือแทนความหมายที่เราหาได้ลงไปในตำแหน่งเดิม แล้วก็เรียบเรียงประโยคใหม่ตามที่เราเข้าใจใช่ไหมคะ และข้อที่ 5 ก็คือคำนึงถึงรสของวรรณคดี และในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องราวว่าเรื่องราวของกาพย์พระไชยสุริยาเนี่ยมันเป็นยังไง ก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียนจะต้องทำความรู้จักกับตัวละครหลักก่อนเลยค่ะ
พระไชยสุริยา เจ้าเมืองสาวัตถี นางสุมารี มเหสีของพระไชยสุริยา เสนาและประชากรเมืองสาวัตถี พระดาบส
ค่ะ เมื่อเราทราบถึงตัวละครหลักกันแล้วนะคะ เรามาเรียนรู้รายการถอดคำประพันธ์กันเลยค่ะ เรื่องกับพระชัยสุริยานะ มันเริ่มต้นว่าสัทุสะจะขอไหว้พระศรีไตรสรณา พ่อแม่และครูบาเทวดาในราศี ข้าเจ้าเอากอขอเข้ามาต่อกอกามี แก้ไขในเท่านี้ดีไม่ดีอย่าตรีชา จะร่ำคำต่อไปพอล้อใจกุมารา ธรณีมีราชาเจ้าพาราสาวัตถี ชื่อพระชัยสุริยามีสุดามเหสี ชื่อว่าสุมารีอยู่บุรีไม่มีภัยค่ะ ค่ะนักเรียนจากที่เราได้อ่านคำประพันธ์ไปเมื่อกี้นะคะ เรามาถอดคำประพันธ์กันนะคะ สัทุสะจะขอไหว้พระศรีไตรสรณา สาธุ สาธุบางคนไม่เข้าใจว่าแปลว่าอะไร นักเรียนนะคะสามารถจดคำยากนะคะ ที่นักเรียนไม่เข้าใจลงในสมุดเป็นคำยากประจำบทได้นะคะ สาธุมันก็หมายถึงสาธุนั่นแหละ สาธุจะขอไหว้พระศรีไตรสรณา ใครจะเป็นคนไหว้นักเรียน ในบทนี้ใครเป็นคนไหว้หมายถึงใคร หมายถึงสุนทรภู่นะ เพราะสุนทรภู่เป็นคนแต่งใช่ไหมสุนทรภู่เขาก็เลยเกริ่นนำว่าสาธุข้าจะขอไหว้พระศรีไตรสรณา ไตรแปลว่าอะไร ไตรแปลว่าสามสารณาก็คือสิ่งที่คนเคารพบูชาทั้งสามซึ่งหมายถึงคุณพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ใช่ไหม พ่อแม่แลครูบา แลล่ะ แลแปลว่าอะไร แลก็เหมือนและแหละนักเรียน พ่อแม่และครูบาอ๋อขอกราบไหว้คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะ ขอกราบไหว้คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็คุณครูบาอาจารย์ เทวดาในราศีอันนี้เข้าใจนะ เทวดาในราศีก็คือเทวดาที่ปกป้องตัวเรานั่นเองนะคะ ข้าเจ้าเอากอขอเข้ามาต่อกอกามี แก้ไขในเท่านี้ดีไม่ดีอย่าตรีชา หมายความว่าอะไรคะนักเรียน หมายความว่าข้าเจ้าเนี่ยเอากอขอเข้ามาต่อกอกามี หมายถึงว่า ตัวสุนทรภู่เองนะคะเอาพยัญชนะไทย กับ เสียงมาตราตัวสะกดของไทยเนี่ย ขอมาแก้ไขได้ไหม ดีหรือไม่ดีอย่าตรีชานะตรีชาแปลว่าอย่าตำหนิติเตียนนะ ร่ำคำต่อไปพอล่อใจกุมาราแปลว่า จะขอกล่าวต่อไปเลยก็แล้วกันนะ ธรณีมีราชาเจ้าพาราสาวัตถี ธรณีแปลว่าอะไรคะนักเรียน ธรณีแปลว่าแผ่นดินนะแผ่นดิน ทุกแผ่นดินเนี่ยจะมีพระราชาปกครองอยู่เจ้าพาราสาวัตถีสาวัตถีคือชื่อเมืองนะชื่อแผ่นดินนี้คือชื่อแผ่นดินว่าแผ่นดินสาวัตถี ชื่อพระชัยสุริยา ตัวเอกมาละชื่อพระชัยสุริยามีสุดามเหสี ชื่อว่าสุมาลีอยู่บุรีไม่มีภัยเขาบอกว่าเมืองสาวัตถีเนี่ย มีกษัตริย์ปกครองนะชื่อว่า พระชัยสุริยาและมีพระมเหสีชื่อว่า พระนางสุมาลีอยู่บุรีไม่มีภัยบุรีแปลว่าอะไรคะนักเรียน บุรีแปลว่าเมืองนะคะเมืองนักเรียนจำไว้บุรีแปลว่าเมือง อย่างประเทศไทยเรานะคะก็มีจังหวัดที่ลงท้ายด้วยบุรีหลายจังหวัดนะคะอย่างเช่นกาญจนบุรีนะคะ การแปลว่าทองนะคะบุรีแปลว่าเมืองนะคะซึ่งหมายความว่าเมืองแห่งทองนั่นเองค่ะ สรุปนะคะการถอดคำประพันธ์บทนี้นะคะเขากล่าวประมาณว่าสุนทรภู่นะคะก่อนที่จะเล่าเรื่องกาพย์พระไชยสุริยาเนี่ยสุนทรภู่ท่านก็เกริ่นว่าสาธุ ตัวสุนทรภู่เองนะขอกราบไหว้คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กราบไหว้พ่อแม่กราบไหว้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งแหล่เพราะว่าจะขอเอาพยัญชนะไทยกับมาตราตัวสะกดไทยเนี่ยมาดัดแปลงแก้ไขเป็นตำรา ถ้าเกิดดีหรือว่าไม่ดีก็ได้โปรดอย่าตำหนิติเตียนข้าเลยแล้วก็เริ่มเล่าว่าทั่วทุกแผ่นดินนะคะจะต้องมีพระราชาที่คอยปกครองแผ่นดินเช่นเมืองนี้นะคะก็คือเมืองสาวัตถีนะคะที่มีกษัตริย์ชื่อพระชัยสุริยานะคะและมีพระมเหสีชื่อนาง สุมารีนะคะที่อยู่อาศัยในเมืองนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน เริ่มสนุกแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะครูขอสั่งการบ้านนะคะให้นักเรียนทุกคนนะคะ ถอดคำประพันธ์กาพย์พระไชยสุริยานะคะตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องเลยนะคะและชั่วโมงถัดไปนะคะเรามาเรียนรู้เรื่องราวเพิ่มเติมกันว่าเรื่องราวเรื่องกาพย์พระไชยสุริยาเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะอย่าลืมส่งการบ้านนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ